بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا بما ينفعنا وأنفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายมาพบกับช่วงของเสบียงธรรมนะครับ วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องผู้ใดที่เข้าถึงเตาฮีด ดะคลัลญันนะห์บิฆอยริฮิซาบ ภาษาอาหรับบอกว่ามันตะฮักกะตเตาฮีด ดะคลัลญันนะห์บิฆอยริฮิซาบ ใครก็ตามที่เข้าถึงฮักกะคือบรรลุถึงเตาฮีดจริงๆเตาฮีดก็คืออะไรครับคือการ เชื่อมั่นศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เตาฮีดก็แบ่งเป็น3เตาฮีดนะครับ เตาฮีดรูบูบียะห์ก็คือให้เราเป็นหนึ่งเดียว ในการสร้างสรรค์ของพระองค์ ให้เข้าใจว่าเราสร้างฟ้าสร้างแผ่นดิน สร้างดวงอาทิตย์สร้างดวงจันทร์สร้างมนุษย์สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างลมหายใจให้เราหายใจได้ทุกวันนี้ก็ด้วยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นนี่ที่เรียกว่าเตาฮีดอัลร็อบให้เราเป็นหนึ่งเดียวไม่มีใครเราไม่ปฏิเสธและไม่มีใครจะมาช่วย พระองค์สร้างในเรื่องต่างๆเหล่านี้ เราให้เราดูชั้นฟ้าให้เราดูแผ่นดินให้เราดูน้ำ ให้เราดูทะเล สิ่งที่เป็นมัคลูกทั้งหลายเนี่ย ดูแล้วก็เห็นความยิ่งใหญ่แล้วก็ยอมรับว่านี่คือผลงานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราเข้าใจเรื่องเตาฮีดอัลร็อบหรือรูบูบียะห์แล้ว ต่อมา เราก็ต้องให้เข้าถึงเตาฮีดอุลูฮียะห์ ก็คือต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว อิบาดะห์คืออะไรก็คือการทำดีทุกสิ่งทุกอย่างทำไปแล้วอัลลอฮ์ทรงรักทรงพอพระทัย ทำถวายเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ใช้ละหมาดก็ละหมาดใช้บวชใช้ซะกาตทำฮัจญ์เป็นอิบาดะห์ใช้ให้ทำดีต่อพ่อแม่ทำดีต่อเพื่อนบ้านญาติพี่น้อง ต่างๆเหล่านี้เป็นความดี เราต้องทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราถูกทดสอบเราก็อดทนเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เรียกว่าเตาฮีดอัลอูลูฮียะห์ ที่เราจะต้องถึงว่าให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งเดียว ในการทำอามัลอิบาดะห์ ต่อมาเตาฮีดอัสมะวะซิฟาตก็คือให้อัลลอฮ์เป็นหนึ่งเดียวในเรื่องนามในเรื่องคุณลักษณะ ไม่มีใครที่มีพระนามหรือมีคุณลักษณะที่เหมือนพระองค์อัลลอฮ์ทรงเห็นทรงรู้ ทรงครอบครองทุกสิ่งก็เชื่อไปตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เข้าถึงเมื่อเข้าถึงแล้วใครก็ตามที่ ไม่ทำบาปเลย นะอัลลอฮ์ใช้ทำไม่เข้าไปสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม นะเพราะคนจะมีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จริงๆเนี่ยต้องเข้าให้ถึงนะครับ จะรวยจะจน อดทนไม่ยอมทำผิดนะ เหมือนกับ ท่านนบีอิบรอฮีมนะที่อัลลอฮ์บอกว่าอินนะอิบรอฮีมะ กานะอุมมะตันแท้จริงอิบรอฮีมนั้นท่านเป็น อุมมะเป็นกุดวะ เป็นต้นแบบที่ดีนะแก่ประชาชาติทั้งหลาย กอนิตันเป็นผู้ดีภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากอนิตันลิลละฮ์ ฮานีฟัน เป็นผู้ที่อิกบาลยอมรับอัลลอฮ์ ไม่ ทำอะไรที่ผิด นะหรือว่าบริสุทธิ์ ใจต่อพระองค์ วะลัมยะกุมินัลมุชริกีนไม่ ข้องเกี่ยวกับการนะ กับอยู่กับพวกที่ทำ ชิริกทั้งหลาย ฉะนั้นถ้าเราเข้าถึง อะกีดะห์ให้ได้อย่างนี้นะครับก็คือ ทำดีเป็นต้นแบบที่ดี ทั้งเป็นผู้ที่ภักดี เป็นผู้ที่ ฮานีฟัน บริสุทธิ์ ไม่ทำไม่อยู่ในพวกที่ เป็น หนึ่งในบรรดาผู้ทำภาคี อัลลอฮ์ให้ดูท่านนบีอิบรอฮีมเพราะว่าท่านนบีอิบรอฮีมนั้นเป็น บิดาของบรรดานบีทั้งหลายท่านเกิดมาเนี่ย พ่อ เป็นผู้ทำชิริกเป็นผู้ทำรูปปั้นขาย เต็มไปด้วยชิริกไปหมดเลย ท่านอดทนต่อสู้อดทน เผยแพร่จนขนาดว่า โดน โยนเข้าไปในกองไฟ ท่านก็ไม่ได้เคยคิดที่จะตั้งภาคี ท่านบอกว่าอะไร วะกอฟาบิลละห์ อัลลอฮ์เท่านั้นที่อะไร เป็นที่พอเพียงวันนี้มันวะกีนอัลลอฮ์เป็นผู้มอบหมาย ที่ดีที่สุด นะ ไม่คิดที่ว่าจะไปพึ่งโน่นพึ่งนี่เมื่อยามที่อะไร ตกยากลำบาก ดังนั้น ใครก็ตาม ที่ฮักก็เตาฮีด บรรลุถึงเตาฮีดเข้าถึงเตาฮีดจริงๆเขาได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอน นะครับคนที่ ยังไม่บรรลุพอมีอะไรหน่อยก็จะ ท้อแท้ เบื่อหน่าย ไม่อดทน หรือทนไม่ไหวแล้วทำดีเบื่อ อยู่ทำไมแบบมุสลิมอิสลาม อยู่ไปก็ไม่เห็นมีอะไรเลย คนที่ยังไม่ถึงเข้าถึงเตาฮีด ดังนั้นในบทที่บอกว่าใครก็ตามเขายืนยันเลยนะว่า ถ้าเข้าถึงการเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้ว เขาได้เข้าสวรรค์เพราะเขาจะไม่ยอมทำผิดไม่แลก กับสิ่งที่มีอยู่ในดุนยาเล็กๆน้อยๆคนที่เอาดุนยาไปแลกกับอาคิเราะห์เนี่ยคนพวกนี้ยัง ไม่ลึกซึ้ง ไม่ถึงกับ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างแท้จริง ถ้าคนเข้าถึงเตาฮีด อะกีดะห์ที่ถูกต้องแล้ว เขาไม่ แลกอย่างเด็ดขาดถึงแม้ว่าจะเอาทรัพย์สินมากมาย ก่ายกองเอาสตรีเพศมาแลกหรือพวกพ้องอะไรก็ตามเขายืนหยัด ต่อคำว่าเตาฮีดคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เหมือนท่านนบีอิบรอฮีมที่ท่านเป็นแบบอย่างต้นแบบในการ เตาฮีดหรือให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งที่ท่านเกิดในยุคที่ว่า เต็มไปด้วย ชิรกบางครั้งท่านต้อง ในประเทศย้ายถิ่นฐาน จาก ที่เกิดดินแดนชามไปอียิปต์นะแล้วเอาลูกพอมีลูกก็อัลเลาะห์ให้เอาลูกมาไว้ที่มักกะฮ์ท่านอินบีอิสมาอีลใช่อีกที่หนึ่งท่านก็กลับไปอีกที่หนึ่ง ท่านอดทนเป็นต้นแบบก็อดทนเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่า ผู้ที่เข้าถึงเตาฮีดนั้นมั่นใจว่าอัลเลาะห์จะตอบแทนความดีงามให้อย่างมากมายในโลกอาคิเราะห์ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายจงยึดมั่นให้เข้าถึงคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อย่างแท้จริงแล้วท่านจะมีความสุขทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์วันนี้หมดเวลาลงพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์